สวัสดีครับทุกคน ผม ที โอ จากช่อง FinSight AI วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกระบบ Traction Control และ Torque Management ในรถสปอร์ต รถยนต์สุดปรี๊ดของทุกเรากัน เริ่มจากหลักการพื้นฐานของ Traction Control กันครับ ระบบนี้ช่วยควบคุมแรงบิดไปที่ล้อ เพื่อป้องกันการเลื่อนไถลเมื่อเข้าโค้ง หรือเร่งอย่างแรง หลายค่ายรถสปอร์ตใช้ Traction Control A I เพื่อปรับแรงบิดแบบเรียลไทม์วิเคราะห์น้ำหนักรถ ความเร็ว และแรง G ที่เกิดขึ้นครับ Torque Vectoring คืออีกหนึ่งเทคโนโลยีสำคัญ ระบบนี้จะกระจายแรงบิดไปที่ล้อซ้ายขวา หรือหน้าหลังอย่างแม่นยำทำให้รถเข้าโค้งได้เร็วขึ้น และควบคุมง่ายขึ้นครับ อย่างเช่น Ferrari Porsche และ McLaren ใช้ระบบนี้ร่วมกับ Traction Control ทำให้ผู้ขับรู้สึกมั่นใจแม้ที่ความเร็วสูงครับ ต่อไปคือ A B S และ Stability Control ครับ A B S ป้องกันล้อล็อกเวลาเบรกกระทันหัน ส่วน Stability Control ช่วยปรับแรงบิดและเบรกแต่ละล้อ เพื่อให้รถไม่หมุนตัว ทั้งสองระบบทำงานร่วมกับ Traction Control และ Torque Vectoring เพื่อสร้างสมดุลระหว่างความเร็วและความปลอดภัยครับ ลองจินตนาการว่าคุณเข้าโค้งรุนแรงด้วยความเร็ว สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง A I จะวิเคราะห์แรง G น้ำหนักรถ และความเร็วทุกเสี้ยววินาที ปรับแรงบิด เบรก และการตอบสนองของล้อให้เหมาะสมที่สุด คุณจะรู้สึกได้ถึงความมั่นใจและสมดุล แม้รถจะวิ่งด้วยความเร็วสูง การเชื่อมต่อกับ A I Driving Mode หลายรุ่นมีโหมด Drive เช่น Comfort Sport Track A I จะปรับ Traction Control และ Torque Vectoring ให้เหมาะสมกับแต่ละโหมด Comfort เน้นความนุ่มนวล Sport เน้นสมรรถนะสูง และ Track เน้นความแม่นยำสูงสุดสำหรับสนามแข่ง นอกจากนี้ A I ยังเรียนรู้สไตล์การขับ เพื่อปรับแรงบิดและการตอบสนองให้เข้ากับนิสัยของคุณ นี่คือ Personalized Driving Experience ทำให้รถเหมือนคู่หูอัจฉริยะ คอยปรับตัวตามคุณทุกวินาที ตัวอย่างสมรรถนะในโลกจริง Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง Turbo S สามารถปรับแรงบิดล้อหลังเพื่อเข้าโค้งเร็วและปลอดภัย Ferrari S F เก้าร้อย ใช้ Torque Vectoring พร้อม A I เพื่อการออกตัวและเบรกที่มั่นใจที่สุด สรุปครับ Traction Control และ Torque Vectoring เป็นหัวใจของรถสปอร์ต ระบบเหล่านี้ช่วยให้รถเร็ว ปลอดภัย และขับสนุก และเมื่อทำงานร่วมกับ A I และ Stability Control คุณจะได้ประสบการณ์ขับที่มั่นใจเต็มที่ ใน E P Tech สอง เราจะพาไปเจาะลึก Aerodynamics และ Downforce ว่าทำไมรถสปอร์ตถึงทรงตัวดีแม้ความเร็วสูง ขอบคุณที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ พบกันใหม่ใน อี พี ที่ สอง ผม ที โอ ถอนคำพายครับ